อันนี้ก็เรียบร้อย ข้าวเหนียว แกงเห็ด แล้วก็ส้มปลา ส้มปลาสวาย มีพริก มีบักนาว หอมกระเทียม ท้ายนี้ก็ป้าวันก็ขอฝากไว้เด้อค่ะ เพื่อนๆท่านใดเข้ามาก็ซอยกดติดตาม เพื่อนใหม่ก็เข้ามาแล้วก็กดติดตาม แล้วก็ป้าวันก็ตามไปภายใน 3-5 วัน เพื่อนเก่าคือกัน ช้าแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ แต่ตามตอบทุกคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาเบิ่งป้าวันทอดปลาส้มบาดนี้ ไปวัดนำกันเด้อ ทำบุญนำกัน สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าวันสิพามาทอดส้มปลาเป็นแหละพี่น้อง 3 คืนที่เฮ็ดนั่น มาเบิ่งกันเลยจ้ะ มาพี่น้อง มาเปิดออกแล้วหอม หอมกรุบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ หอมมากๆ หอมกระเทียม วันนี้ป้าวันสิเอาไปทอด สิเอาไปวัดพร้อมอะนะ ไปวัดมื้อนี้นะ แซ่บมากๆเลย มีแต่เนื้อเน้นๆเลย หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาบาดนี้ เอาไปทอดกันบาดนี้ อันนี้ป้าวันสิทอดไปวัดอันนี้ แล้วก็มันจะมีแกงเห็ดเฟืองนำอ่ะนะ น่ากินมากๆพี่น้อง อันนี้ป้าวันสิทอดไปวัด ไปวัดนำกันเอาบุญเด้อจ้ะ จะมีแกงเห็ดเฟืองถ้วยหนึ่ง ส้มพอดีแซ่บขนาด กินกับพริกสดเนาะพี่น้อง ส้มพอดีแซ่บขนาด หัวหอมหัวกระเทียม ถ้าบ่มัก พอดีแซ่บเลยแค่นี้ ลองความแซ่บ ครับพี่น้องเอ้ย <coughs> พลิกกันบาดนี้ โอ้ย โพดเป้าแล้ว <coughs> สิบ่ทันพระเดี๋ยวนี้ พี่น้อง น่ากินมากๆ กลับด้านแล้วก็เอาเลย สุกแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้พอแล้ว เอาประมาณนี้แหละ แข็งหลายก็แข็งเนาะ <coughs> เพราะว่าเห็นเฝ้าอยู่เดียวนี้ น่ากินมากๆ อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีเด้ คันได้ก็ไปทำบุญเนาะ นี่เลย นี่แหละปลาส้มเฮาก็ทอดเรียบร้อย หน้าตาก็ โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย กินกับพริกสดเนาะ มาพี่น้องมาตักแกงบัดนี้ แกงเห็ดเฮาพี่น้อง แซ่บ น้ำยานาง แกงเห็ดเฟือง แกงที่ลงคลิปเมื่อวานนี่แหละ ใส่น้ำยานาง ทั้งนัวทั้งแซ่บอันนี้ กินโชคเลยค่ะ สาชันโชคเลย ใส่ผักสะแงงนี่แหละ จักเพิ่นสิมักจักบ่ พระไทยเนาะ พระลาวสะโอ้มักอยู่ มักโพดละ ยามไปเช้าบ่ได้ เฮาก็ไปเพลเนาะ แกงเฮา ข้าวเหนียวเฮา ห่อเบ้อเร่อเลยพี่น้องเอ้ย ปลาส้มทอด อันนี้จัดใส่จังซี่ดอก ส้มทอดเฮาอันนี้ กระเทียมหอมแดงพี่น้อง แล้วก็สิมีพริกสด กินกับ <coughs> ส้มปลาเฮาเนาะ สิมีหมากนาวนำพี่น้อง ใส่หมากนาวพร้อม พระไทยนี่เพิ่นฉันเปรี้ยวเด้ ต้องมีเปรี้ยวมีหยัง ว่าเฮาไปบาดนี้ นี่ของถวายพระ ป้าวันก็มีข้าวเหนียว แล้วก็แกงเห็ดเฟือง ส้มปลาสวายเฮา มีพริก มีกระเทียม มีบักนาว ไปวัดนำกันเด้อจ้ะ ไปทำบุญนำกัน สุดท้ายนี้ป้าวันก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ เอ้ย กดไลค์ กดติดตามเพื่อนใหม่กะ ซอยกดติดตามเนี่ยเข้ามาเลยกะ ป้าวันก็ติดตามไปภายใน 3 ถึง 7 วันนี่แหละ ป้าวันขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้พี่น้องเฮาปลอดภัยจากโควิด มีเงินมีทองใช้